ซื้อมาแม่นี่ซื้อมาสองแม่กับแม่ไร่ซื้อมาแปดพันแม่ละสี่พัน
หนูหิวเหรอลูกหนูหิวนี่ แน่มันรู้จักเลียด้วย
อันเป็นโครงการเด้อ
มาที่นี่มีโครงการเขาให้มาสิบห้าตัว
อืมหิวนมเลยลูก คลอดได้นานยังคะนี่
มาที่นี่เขาเก็บเงินหรือว่า
สองสามวันนี่ล่ะ
บ่
สองสามวันเนี่ยน่ารักจนเลย
เขาให้เขาเลี้ยงสองปีเขาจะเอาลูก
อืมกำลังคลอด
เอาเอาเอาขึ้นเจ็ดตัว
ซื้อมาแพงไหมคะครั้งแรกซื้อมากี่ตัวคะ
เอาเอาลูกสิบโต
ซื้อมาเนี่ยนั่นตัวละสี่พันเขาขายให้
เอาเจ็ดตัว
ปีละเจ็ดโต
บัด
ซื้อมาถึงสิบ
ซื้อมาสองตัว
เขาเลี้ยงในสองปีเขาเอาขึ้นแค่เจ็ดตัว
สองตัวแล้วที่เหลือคลอดเองหมดเลย
บ่บัดที่นี่
แล้วแม่นนี่ก็ของเขาเลย
แม่ของเขาเลย
อ๋อ
อ๋อ
น้องไม่งามเขาไปเอาไปเขาโครงการของเขา
สองปีนี่อันซุ่มที่เขาให้มานี่ก็ออกลูกจน
เพราะว่าเอาแพะเขามาเลี้ยงนะไปซื้อแพะเขามาเลี้ยง
แม่ละสองแม่ละสอง
เฮ้ย
ได้เกือบเป็น
ทางนี้นะ
สี่ห้าสิบแล้ว
ครับปีนี้ตายไปสามตัวเลย
เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยนะ
ตอนเป็นลูกกัน
แล้วอัน
อยู่ไรมัน
ลูกจังสี่
หนูร้องไหมลูก
จักปีที่มันสิทับได้
ห้าเดือน
ห้าเดือน
หนูร้องไหมคะนี่น่ารักค่ะ
บ่อัน อันลูกนี่นะ
นั่นแหละ
มา
ห้าเดือนมันสิได้เป็นสาวพอดีเลย
ไม่หมาไม่กัดเหรอคะ
โอ้หาเดือนกับสาว
เป็นสาว
ทับได้เลย
ก็เมื่อวานนี่ได้เดือนนึงนี่
อีกเดือนนึง
อ๋อ
อันนี้เดือนเดียว
เราไม่ยังขาเสียอยู่
โซเซชื่อโซเซพี่น่ารัก สองตัวนี้มีชื่อยังคะนี่
บัวบ้านเนี่ยไม่ซื้อ
มีเขาตั้งแล้ว
น้ำตาล
แล้วพวกนี้
หิวนมน้องเขานี่แหละ
หมามันกัด
หนูหนูพาน้องไป
ป้อนนม
บ่
กินนมไปลูกไปงั้น
มาอยู่หยอกกันเลย
เอาไปให้กิน
ป้อนนมดิ
ครับบ่ยันหมาทางอื่น
ไหนไหนเอา
เฮ้ยมาที่เงินยานอยู่ครับ
เนี่ยมันชอบกินนมโอ้อันนี้หนูโตแล้ว
เอ๊ะอะไรวะแยกน้อง
อันกินชั้นบนก็ได้กินชั้นสูงไป
โซเซเลย
แต่หมาหมาอยู่หมาเฮานี่มันบ่กัดดอกเนาะ
มันไม่กินนมแม่มันนี่
กินที่กันนมเมียมันเดี๋ยวมันอยาก
กินมันนมมันบ่พอเดี๋ยว
เอานมอะไรให้มันกินคะ
นม
นมงัวแดง
หัวแดง
กินนมผงบ่ได้
กินนมผงกี่ไหล
กินเหมือนลูกหนูเลยเนาะหัวแดง
หนูไอ้ทางนี้จะเป็นลมแล้วให้มันนิดหนึ่งไป
ใช้โตที่ซื้อมาสี่พัน
หนูฝั่งนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
นี่นี่นี่แม่นี่
คนละทีคนละทีเองคนละที
นี่แม่ แม่ขาวนี่
ในขาว
กับแม่ไล่ไล่ยางทั้งหนองเลยแม่ที่ยาง
โอ้ในจะไงฟังหมด
โตที่ไปคู่นี่มั้ง
พูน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 
เซล
ซื้อมานั่นซื้อมาตอนเขาท้องเขาเลยขายให้ตัว
กินน้ำพูนแม่ตาก็ได้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้หนู
พ่อจะมาอยู่สี่หามือมันก็มาคลอด นี่มันทับเบิด
เขาไม่ยอมกัน
นี่ลูกมัน
แล้วทับทั้งสองแล้วแม่มัน
ลูกแม่ไล่ไล่
อันนี้อันนี้เยอะแล้วอันนี้เยอะแล้ว
ดู
แบ่งฝั่งนี้บ้างโอ้อันนี้อื้ออื้อแล้วอื้ออื้อแล้ว
เนี่ยลูกมันนี่นี่นี่กำลังในสองเดือนนั่น
โอ้อันนี้ไม่ยอมกันเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ว่าจะหาเดือนมันก็สิเป็นสาว
อันนี้ไซเมเขา
นี่เขามีขวัญด้วยฝั่งเสือน้ำตาลเขามีขวัญกลางหัวด้วย
อันเนี้ย
แม่อยู่ในคอก
แม่ไม่ขอกันขังไว้
ขังมันไว้
น่ารักจัง
เขาขัง
คือขังไว้จนลูกอ่อนมาให้มันออกมาเดี๋ยวเขาจะเหยียบมัน มันมันสิบูจะลูกมันจะไม่ลูกกินนมนะ ต้องขังเลย
ขังแล้วเขาก็ให้อาหาร
แต่อาหาร
ให้มันกินแล้วโอ้ยก็เยอะแยะอยู่
อืมหลุดมือ
นั่นแหละเนี่ยแหละที่ท่านเนี่ย
พอห้าเดือนเองนี่เดีย ห้าเดือนก็สามารถมีลูกได้
อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างหนูพอแล้วหนูกินเยอะกว่าเขาแล้ว
อันนี้เดือนหนึ่ง
แบ่งเขาบ้างมีขวัญกลางหัวด้วยพี่
เร็วกว่า เร็วกว่าเลี้ยงวัวอีก
อืม
ปล่อยได้ไหม
แค่นี้กับสองเดือนเด้
อ่ะปล่อยก่อนคนละครึ่งอืม
ครับ
เดือนได้นี่ออก
อุ้ยปล่อยได้จน
สองเดือนตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
สองเดือนได้นี่
โซเซโซเซกินหยุดกินยัง
อ๋อตัว
เจอเซ่
ก็พอแต่เขา
คือที่นั่นจะกิน
หยุดเลี้ยง
เดี๋ยวอันนี้กินนิดหนึ่งนะโซเซนิดหนึ่ง
ดีก็เลี้ยงงัว
ก็ใช่กินทีละ
ครับ
กล้องคนเดียวมัน
คือที่นั่นอันเมดขวด
นี่เอามาแค่สองเดือนหนึ่งเนาะ
พอแล้วมั้งเยอะแล้วให้โซเซบ้างโซเซบ้าง
อันนั้น สมมติว่ามัน
เอออู้กิน
ลูกออกมา ทีหนึ่งมันได้สี่เนาะ
เออกินแห้ง
โซโซเซไม่กินเลยค่ะโซเซตะบะเลยค่ะ
ได้สี่อายุ อายุห้าเดือนก็ได้หลายพันอยู่
นั่นแหละ
หมดแล้วนี่
สี่โตก็ได้
ไปใส่เอาน้ำ
ลูกไปเอาน้ำอยู่เฮียนลูก
ข้างนอกก็ได้เลย
เอาอยู่เฮียน
โอ้โซเซกินสองอึกยังนำหมดแล้ว
ขายสั่งเป็นโต
เอาน้ำมากินนะ
ตัวหนึ่งมันหนัก
เอาน้ำมามันกินไป
เจ็ดโลครับ
ถ้าเอา
เปลืองไหมคะเลี้ยงแพะอย่างเงี้ย
แค่สามสิบสี่โล
มันก็เปลืองบ่เปลืองบ่ได้ไปหา
เขาให้เกิน เกินเขาเขาบ่ซื้อ
ผักมาได้มื้อละรถนี่แหละ
เออ
ให้กินมื้อละรถ
ไอ้นี่ตัวนี้ยาวจุเนาะขายาวจุ
นี่ว่าออกนำกันนั่นบ่คือกัน
ขาย
ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่
อันนั้นเขามีขวัญกลางหัวสีขาวด้วย
ตัวดำก็บ่ฮอด สามสิบโลแล้วมั้ง
หนูเคยอยากเลี้ยงหนูคิดอยู่ อันนั้นออกไปไหนคะน่ะ
มัน
ไปหากินไปเรื่อยแหละ
เอาแล้วเขาไม่กลัวเขาจับมันไหมคะอ๋อมันมีหมาไปด้วยเนาะ
เราอ่ะเขามีหมองซื้อมีหมองนี่เดี๋ยวนี้มันสบาย
สามสิบ สามสิบตัวละร้อยยี่
มันเหมือนหมาเลยใช่ไหมคะนี่ ตามบ้านเลี้ยงได้อะไรได้
เขาเอาไปเลี้ยงมาจังอีมันกับพากันแลน เอามาออกเลย
แสดงว่ามันเลี้ยงไม่ค่อยยากเท่าไหร่พี่เบียร์เราต้องหาเงินแล้ว
มันเลี้ยงบ่ค่อยยากหรอกถ้ามีที่จักไร่สองไร่นี่
ซ้ำ คันเอาขายเขาก็ประมาณสามพันกว่า
ถ้าเอาไป
คันลูกมันปีหนึ่งในสี่โตก็ หมื่นกว่า
เดี๋ยวนี้รัฐบาลกำลังสนับสนุนให้เลี้ยงแพะเด้เพราะว่ามีตลาดส่งออก
ถ้าเขาเลี้ยงให้มันได้ น้ำหนักสามโลสามสิบโลขึ้นก็ได้
มัน มันเพไว้เนาะ
อืมมีตลาดส่งออกประเทศลาว
แค่ไว้แต่ว่า
ครับ
กับประเทศมาเลเซีย
บ่คืองัวงัวนะโอ้
ปีละโตนะ
ปีหนึ่งในตัวหนึ่งใช้ลูก
คุกกี้
แล้วเต็ม
แสดง
ปีนึง
ขังเจ้าของ
ว่า
ก็ใหญ่ส่วนสิใหญ่อี
เขายังอยากกินเอง
เขา
กว่าท่าน
ครับ
มีตลาดมารับซื้อเหรอคะ
กลัวลูก
นี่ชมรม นี่ยั่วนี่
อ๋อเป็นชมรม
ยั่วหัวลาดนี่
เวลาเขารับซื้อ
เขาเอาส่งออกนอก
ส่งประเทศออก
กี่เดือนคะมันจะใหญ่เท่าตัวอย่างนี้ที่ขายได้เลย
ขายได้ประมาณสี่สี่เดือนห้าเดือนนี่
ห้าเดือน
ดูถ่ายรูปก่อนเร็ว
บ่น้ำมันกิน กล่องแล้วว่ามานี่น้ำมัน
ตัวไหน
ดูดิถ่ายรูปก่อนดูดิถ่ายรูปก่อนเร็ว เอาไม่ใช่ลูกดิ๊กโซเซถ่ายรูปก่อนโซเซ
โซเซ ลูกดิ๊กกับมวนเข้าไปแล้วไปเอิ้นมันลูกดิ๊ก
ไม่เป็นไรค่ะ ตรงหนังสือเรามัวแต่เพลินกับการดูแลสัตว์
ถ้าน้ำมันกินไปลูกจะไปให้มันจก
มันกินแต่หญ้าพวกอะไรนี่นะคะตามบ้านนี้นะ
ลงมา กินได้ใบกล้วยใบหยังกิน
กิน
แล้วข้าวถ้าเผลอนี่มันลงไปกินของเขาไหมคะ
บ่กิน
มันไม่กินข้าวนะ
เขาบ่กินต้นเขา
กิน กินแต่ข้าวไอ้ที่หุงเนาะ
กินแต่ต้น
คนสวยเขา ตัวผู้ตัวเมียคะนี่
ตัวผู้
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวแม่
หันหน้าไปทางเพิ่นได้ไหมเนาะ
พี่เบียร์ระวังเหยียบมันนะ ไอ้ขี้ดื้อ ถ้าตั้งชื่อหนูก็จำไม่หมดเหมือนกันเลย
ก็เอิ้นอีลายอีด่างอีหยังไปแต่ละอีขาวอีดำไปแต่แล้ว
อืม
ตัวดำก็เอิ้น ดำ ตัวมันสีลายก็เอิ้นลายไปแต่แล้ว ตัวขาวก็เอิ้นขาวไปสิ
ตัวด่างเอิดด่าง ไล่ด่างไล่
ยังอย่ามาห้อยมาอย่าคุกไม่ได้ กินกระโปงกินกล้วย กล้วยสุกมันมากค่ะ กินนมน้ำข้นอยู่น้ำข้นย่ามันกินแม่ แม่ แม่
พี่เบียร์ไข่ดำนี่ไง ไข่ดำอะไรคะเรียกไข่ดำ
ไข่ดำขุ่น ไข่ดำขุ่น
หมาดีแล้วมันเชื่องมันไม่กัด
มันเคยเลี้ยงหมู
ถ้าหมาบ้านหนูน่ะเตะลอยแล้วป่านนี้ตัวเองสองตัว มันรักเหมือนลูกมันเลยนะ
มันเคยเลี้ยงหมูหมูน้อยเอามาเลี้ยงกินนมผง
ที่เดือนเนาะ
มันก็พาหมูไปไป
แล้วก็พากลับ
อืม
เมื่อกี้มันไปไก่ตัวหมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
นั่น
มันมีหมาสามตัว
นี่สีขาวที่
อืมไม่ได้
น้ำคืน
อันนี้คือ
อันนี้ทองมั้งนี่ สีดำ
พ่อมันทับแล้ว
เริ่มเริ่มท้องแล้ว
ทับ
ท้องในเดือน
พี่เบียร์เขาเอาตัวเล็กมาให้แล้ว
หลายตัวแล้ว
จากเดือนมันออกลูกที่หนึ่งครับ
ที่โตโตขาวข้อดำนี่ก็
ห้าเดือน
หาเดือนออกลูกที่หนึ่ง
ท้องน่ะโตพุ่นก็ท้อง
ห้าเดือน
กำลังท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ปีหนึ่งก็ออกสองเทีย
มีเนื้อของเสีย
ขาวคอดำนี่ท้องอันนี้ท้องใช่ไหมคะเนี่ย
นี่เมียเมียตัวเมียตัวขาว
ปีหนึ่งออกสองครั้งไงดีดิ
มันกัดไหมลูก
บอบอ
โอ้โห
แล้ว ครั้งหนึ่งมันเจ็ดโตครับ
อันแม่แม่
สอง
มันเชื่อง
ที่แรกมัน
แต่ว่าขัน
เหมือนหมาเลยนะคะ
จะออกตัวเดียว
แม่ไม้มันสีตัวเดียว
แม่ไม่
โอ้แม่สาว
มันเหมือนหมาน้อยใช่ไหมคะ
แม่สาวตัวเดียวถ้าถ้าถ้าแม่สอง
แล้ว
พี่เวียน่ารักโจ
โน่
นั่นนั่นออกลูกแฝด
นี่
โอ้เป็ด
พี่เวียสักรูปไหม
นี่ต่อไปนะครับ
นี่แหละค่ะมันแม่แม่เก่าค่ะมันได้ออกแล้วมันก็
มันออกสอง
ถ่ายเอามาถ่ายจับได้ไหม
อันนี้ลูกแฝดเหรอ
แล้ว
จับได้เดี๋ยวพี่เวีย
ปีหนึ่งก็ซ้ำ
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ได้สี่ตัวหนึ่ง
อ่านหนังสือวางไว้ก่อนพี่เวีย
เพราะว่า
ทำโรงเรือนก่อนถ้าจะเลี้ยง
อันนี้จะได้เฮ็ดใหม่เนี่ยโรงเรียนมัน
กลัวมันกัดไงหมามันตัวมันกัด
เล็กแล้วใช่ไหมคะ
มัน
เอาเลี้ยงกับหมูยังว่ากัดหมูเล่นผ้าหมูไป
มันมันอยู่บ่ค่อยดี
อันนี้ทำไมมันมันเลิกเลิกเลิกเราอย่างเดียวเลยนะ
พูน
แล้วแม่มันไปไหน
ชอบกินกระเฉดนี่แหละกระเฉดใบบักม่วง
นั่นเด้แม่มันนั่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 นแม่มันนั่น
มีแต่อาหารเลยตัวนี้
แม่ยึดกินหยาย
อืม
เหมาะ
พืชเนาะเดี๋ยวหนูไปเอากล้องถ่ายรูปอยู่ข้างหน้า
เลี้ยงคนนี่ มาที่นี่ก็กันได้หลายก็ สามสิบโตขึ้นไปเขามาเอา
สามสิบตัวเขามาฮอดบ้านเขามาจับแต่น้อยก็สามสิบเขาให้เราถึงเขาจับ
บ่ตุ้มเขา
เลี้ยงบ่ตุ่ม
ทุกคนเอาน้ำให้มันอีกเอาน้ำให้มันกินมาเอาน้ำให้มันกิน มันบ่อิ่มเนาะ
เขามูเขาพูดละห้าสิบหกสิบตัวได้ถึงเลยเขา
ว่าได้อิ่มแล้วนะ
เทไว้
เลี้ยงเห็นเขาหลายอยากเลี้ยงก็เลยซื้อมาสองเมีย
ที่น้อยๆนั้นไปเห็นของเขามันอยากได้
เรื่องที่ดีแล้วดีผมว่า มันเทไว้แล้วก็ได้ขายไปเรื่อยๆครับ
น้องไม่งามเขาเลี้ยงเขาได้ขายแล้วเขาเลี้ยง
ขายไปเรื่อยๆ
ที่ไปซื้อแม่พันธุ์มันมาก เขาได้ขายแล้วเขาไปขายมันเจ็ดโต ตัวผูก็แต่ตัวผูไม่ขาย ถูกดี
เลี้ยง กับต้น
แล้ว น้องมันมีบ่ครับนี่
นี่คือง่วงคือน้องง่วงเลย
กินได้บ่
คือ
กินเสียบก็น้องงัวอีก
ตะกั่ว
กินต้นไป
นั่นเด้นี่น้อยว่ามากินดอกน้องแพะ
เป็นเป็น เป็นเป็น
กินแต่น้องงัว มาเดินมากินว่าอยากมากินแบบมากินแล้วว่าคือพี่น้อยแท้
เว้ย
มันใหญ่บ่ครับน้องมัน
น้องน้อย
เออเออ
ต้มเขาให้ได้ เพราะมันเป็นยานะ เลยก็สิ
ไปแจ้งตามแจ้งก็ได้
น้องง่วงแล้วมีใครสาคือน้องง่วง
เราไม่ใช่
ผมก็โดนมันหมุนน้องบอกว่า
บอกว่าจะเป็นเรื่อง บักลูเบียก
รูบิก
ว่าจะโตเลยครับ
ว่ามันสิบสองสิบสามตัว
อันนั้นลูกน้อยน้อย
มีไงกำลัง
ใช้ตัวคู่
ตัวผมว่ามีมีแต่นั่นแหละตัวนี้
อืม
กินหลาย
ตัวเทียม
ตัวตัวเตี้ยมาก
สามขวดค่อยอิ่ม
นั่นแหละตัวแดง
ไว้เป็นพ่อพันธุ์
มันว่าปลาที่อยู่ปลาจะกินว่าพันหลาน ปัญหาเนี่ยเลย
ก็ต้องผสม
บางอันเดียวเดียวนี่ไง
ไอ้เชี่ย
มันร้องมันคนเลย เบียร์น่ารัก